สวัสดีค่ะผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 FM 88.75 MHz AM 1512 kHz วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org และ Facebook Live วส934 อุทัยธานีค่ะ เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มอบเงินกองทุนช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัว ที่เจ็บป่วยมีความต้องการพิเศษ ของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 1 หรือระหว่างเดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนมีนาคม 2568 ให้กับกำลังพลของหน่วยจำนวน 5 นาย เพื่อให้การช่วยเหลือรวมทั้งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่กำลังพลของหน่วย ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี และอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ในวันเดียวกันกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 งานซ่อมทางผิวจราจรลูกรัง กว้าง 4 เมตร ระยะทาง 2.750 กิโลเมตร พร้อมทั้งควบคุมกำกับดูแล เพื่อให้ได้มาตรฐานตรงตามแบบของกองการช่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยมีพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์จำนวน 174 ครัวเรือน 419 คน ณ บ้านโคกสูง หมู่ที่ 1 ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วค่ะ